ตักตีนข่อยได้
ปลาเข็งเลย งูจะตื่นได้
ว้าย
โอ้ย
เขาละ
โอ้ เอาที่เหลือแยงมา
นะครับ ตอนนี้ปลาค่อก็เท่ากับของคนโยนมาแล้วครับ
ปลาเข็งไปโซ่
นะ ผู้กำก็ยังว่าปลาเข็งอยู่
ปลาเข็งที่เดิมนี่นะ งูแล้วมันฉาดฉาดอยู่
อันนี้ครับ หลังจากที่เราถ่ายทำนะครับ เหมาสระครับ เหมา โอ้ย บักอันนี้ก็ได้ ยังโยนมาให้กูอยู่ อันไม่คิดตะขี้ตมนั่น กุ้ย นี่ครับ อันนี้ปลา ตัวของปลาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ปลาจะเป็นปลาเกล็ดแลบครับ <laughs> นี่ปลาช่อนอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เหมาสระ 300 ซื้อเบียร์หมดไปแล้ว 2,000 นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ
หายไปแล้ว 800
มา <laughs> ปลาเอี่ยมครับ อดีต สท.โมมครับ <coughs> พิธีกรนนท์ครับ
<coughs>
นี่ครับ
4466
ผมอยู่พี่
ของผม
ของต่อที่ ต่อที่ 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 ของผมบ่
ว่าไอ้โมมา
โอ้ ปลาดุกสองตัวสามตัวใหญ่เลย
เอาแยงเอาเลยปลา งึดเนี่ยเอาแยงเอาได้ครับ
หลังจากสูบแห้งก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่ปลาน้อยครับ ปลาใหญ่ๆไม่ค่อยเห็นนะครับ
ลงขี้ตมหมดแล้ว
ไม่มีปลาใหญ่
สมัครเรา สองผู้เฒ่าก็มานั่งให้กำลังใจครับ เจ้าของสระกับเจ้าของเงินล้านครับ <coughs> มันเลยได้ปลาคันบ่เอาอันสลิงไปจบเจือนะ
นี่สำคัญละเหมยเธอได้
เมียบ่โทรมา 1666 นะ ฮะ อ๋อ อดีต สท. ครับ ไม่รู้ว่าสมัยนี้จะลงสมัครต่อหรือเปล่าครับเนี่ย
ประเทศไทย
ประเทศไทยจงเจริญ นั่นแหละ เอาแม่ปลาค่อน้อยๆ นะ
ตัวไม่ลงนี่
แต่ว่าปลาสลิดน้อยๆ นะ เอาไปก้อยแต่กาเนี่ยนะ ทางผุ้นทะยา ทุ่งทะยาอะไรนะคุณ ก็เทิงผุ้น หลายอยู่ แต่อย่ามันตายถิ่มนะ พุทธเจ้าเสด็จกระเจ้า
เอาไปใส่
บ่ได้กินดอก คันเป็นแบบนี้นะ ว้า ผู้ตึกแห ผู้ซ้อนสวิงแบบนั้นบ่
โอ้ ได้กินเหยียบเอาไปยังไง นั่น นั่น
ระวังในปลา ตบหูผมเลยนะเทื่อนึง
ไปตีนหลอดดาบ
โอ้ย นี่ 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 ปลา ปลา
โอ้ย มาเชื่อเลยนะ โห มันอ่อนนะ
ว่าแล้วว่าเชื่อ ตัวใหญ่ได้อยู่เด้ ตัวใหญ่ยังได้อยู่เด้
ตัวใหญ่ยังไม่ได้ปลานั่นนะ
แยงมาเชื่อเลยนะ หัวมันอ่อนนะ เชื่อเลย เยื่อบายมันปลาดุก
เชื่อเลยเดี๋ยวนี้นะ
เอาแยง
ไปแม่ง
หลอดไปละ เชื่อไง เชื่อเลยนี่เนาะ
หัวขลาดอยู่
ผู้หาเป็นบัดเชื่อ
เห็นที่บอกหัวขลาดอยู่
เป็นตายิงยุง
ขนาดตัวนี้เกือบจะเหยียบ
แต่เอาตัวนั้นก่อนก็มีอยู่
โอ้ย น้ำตากูสิร่วงเด้
เนี่ย
สิเหลือ สิเหลืออยู่ จับบ่ได้จักเทื่อ
เด้อ
โอ้ย
ปลาดุกน้อย